สวัสดีครับมื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องมาเบิง การเจาะเลือด เพื่อหาค่าความเข้มข้นของเลือดครับ โดยใส่เครื่องหมุนเหวี่ยงเพื่อตรวจปริมาณเม็ดเลือดแดงอัดแน่น หลังจากเจาะแล้วก็จะมาใส่จานปั่นครับ ในจานปั่นจะมีตัวเลขกำกับอยู่ในทุกช่อง สำหรับวางหลอด โดยแต่ละหลอดจะแยกอิสระต่อกันครับ สามารถเอาเข้าและก็สามารถเอาออกได้ สำหรับจานปั่นชุดนี้สามารถบรรจุหลอดเลือดได้ บ่ต่ำกว่า 24 หลอดครับ สำหรับเครื่องปั่นชุดนี้หน้าจอแสดงเป็นแบบ LCD ครับ แสดงความเร็วรอบ แรงเหวี่ยง เวลา และกับโปรแกรม กำลังมอเตอร์ครับ เป็นเครื่องปั่นที่มี ขนาดเล็กแต่ว่าความเร็วสูง สามารถควบคุมการทำงานด้วยระบบ ไมโครโปรเซสเซอร์ ความเร็วรอบสูงสุดบ่น้อยกว่า 12,000 รอบต่อนาทีครับ การตรวจความเข้มข้นของเลือด เป็นการตรวจสอบความสมบูรณ์ของปริมาณเลือดที่ ร่างกายเฮาผลิตออกมาครับ ว่ามีจำนวนหลายจำนวนน้อยส่ำใด ในการทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการขนส่ง ออกซิเจนสำหรับ ขับของเสียออกจากร่างกาย และการนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ที่เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ และก็เพิ่มระบบคุ้มกัน ให้แก่ตัวของเฮาเองครับ เพื่อให้ร่างกายของเฮาแข็งแรงอยู่เสมอ ในการตรวจค่าความเข้มข้นของเลือด ถ้าหาก เลือดมีความเข้มข้นสูงกว่าปกติ ผู้ป่วยอาจจะมีภาวะเลือดข้นนำไปสู่อาการตัวแดง เลือดกำเดาไหล ปวดหัว คลื่นไส้ และก็สามารถแนมเป็นภาพซ้อนได้ครับ ในทางกลับกันถ้าความเข้มข้นของเลือดต่ำกว่าปกติ ผู้ป่วยก็อาจจะมีภาวะเลือดจาง นำไปสู่อาการหน้ามืดหน้าเหลือง เหนื่อยง่าย หายใจลำบากครับเบื่ออาหาร อาจจะเฮ็ดให้ระบบหัวใจล้มเหลว หมดสติไปชั่วขณะได้ครับ หลังจากนี้ไป Kwang E-Lee พาพี่พาน้องไปเบิงบรรยากาศ การเจาะเลือด เพื่อเอาไปวัดความเข้มข้นของเลือด ของลูกหลาน เด็กน้อย ระดับอนุบาลบ้านเฮาครับ
อืม
ใช่เชื้อโรคเต็มเลยลูก
เชื้อโรคเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิน้องจะมีไหม เนี่ยอุ้ยมีเชื้อโรคอีกแล้ว
มันมีตัวผู้ตัวเมียด้วยใช่ไหมลูก
นี่เห็นไหมออกมาแล้วคุณหมอเก็บเข้าหลอดไปเลยเนาะ
คุณหมอยังไม่รู้เลยนะว่ามีตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ราคา
ครับเชื้อโรค
ใช่เชื้อโรค
คุณหมอมาเอาเชื้อโรคออกให้ เออเห็นไหมหนูต้องล้างมือนะลูกไม่งั้นเชื้อโรคมันจะเข้าไปในมืออย่างนี้เนี่ย
โอ้เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
เห็นไหม ใครไม่ตัดเล็บใครไม่ตัดเล็บเชื้อโรคก็จะมีเหมือนกันนะ
ทำไมล่ะเล็บ
หนูตัดเล็บ
ลูกไอ้กล้วยแม่นมันนี่ เออลูกไม่กล้วย
อย่าด้านของคุณเนี่ยไม่ใช่แบบเก่า
ยังเกาะ
เป็นนักเรียนทั้งหลาย
ยังเกาะ
ธนพัฒน์จวงภู
ยาชานะ
อนุบาล3 เห็นไหมเพื่อนไม่เห็นร้องเลยไม่เจ็บ
ไม่มดกัด
เพื่อนไม่เจ็บเลยเห็นไหม รอแป๊บเดียว เนอกเขาผ่านเข้าใจไหม เออ
ขาวหรือมันสีด
ผิวแบบนี้เอง
มันสีดอยู่แล้วมัน
ไม่รู้สีหรือขาวเลย
เลือดหนูอยู่ใส่ละลูกล่ะ
เลือดบออกได้ไหม
เข้าใหม่
เจาะใหม่
คือหมดกัดหมดกัดยังเจ็บกว่า
ทั้งหมดนั่งสมาธิ
ลึกหน่อยเด้อลูกเด้อเพราะว่าหนูเลือดน้อยหมอเอาลึกหน่อยนะ
อย่าดันกันไปที่หลัง
อย่าให้สติ๊กความกล้าหาญนะสติ๊กเกอร์ความกล้าหาญของน้อง ใครไม่ได้ตัวนี้แสดงว่าไม่มีความกล้าหาญเนาะ
ลูกเย่หน่อยเก่งเว้ยลูกเย่หน่อย
ให้น้องเลยแป๊บเดียว
ทายาชาให้ไม่เจ็บหรอกยาชาก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
หนูก่อนเนี่ย ทายาชาให้แล้วอุ้ยยาชา เจ็บไหมคะไม่เจ็บเพราะว่ามียาชาเนาะ ยาชาตัวนี้ดีจังเลย
ข้างหน้าผมจะลอง
แล้วมีแต่คนเก่งๆเลย
เสร็จแล้ว
ลูกไม่เจ็บมดกัดมดกัด
มดกัดค่ะมดกัดนิดนึง
นั่นเห็นไหมมดกัด
แป๊บเดียว
นิดนึงมดกัดนิดนึง
ถ้ากระยุงเลยเห็นไหม
ไม่เจ็บเลยลูก
ถ้ากระยุงกัดเนี่ยลูก
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเอง
เห็นไหมมันมีหนอนแดงออกมาแล้วน่ะมีหนอนแดงออกมาด้วย
เออไม่เจ็บเลยเห็นไหม
ข้าว
อุ้ยมี
ต้นข้าว
แล
ต้นข้าวต้นข้าว
้ว เสร็จแล้ว
คุณครูจะเอาต้นข้าวก่อนนะไม่รู้เด็กเลยนะ
เสร็จแล้ว
เด็กไม่ร้องนะ
มันติดสวยๆให้
ไม่ร้องนะคุณฉีดยา
เก่งมากเห็นไหมไม่เจ็บเลยถ้ากับมดกัดเนี่ยเห็นไหมลูก
ก่อนนะ บอกชื่อด้วย
เชื้อโรคมันจะไหลออกมาแล้วนะพี่ตินนะ นี่เชื้อโรคออกมาแล้วเห็นไหม
โอ้โหเชื้อโรคนี่เชื้อโรคเข้าหลอดไปเลย
อุ้ยมีเชื้อโรคออกมาเหมือนเพื่อนเลย เดี๋ยวนะเก็บเชื้อโรคก่อนนะ
เด็กชายอะไรนี่
ไม่เจ็บใช่ไหม
ดังดังดังไม่ใช่ยัง
เห็นบอเจ็บไอตินมาบอเจ็บเลย
เริ่มโพไหม
บอกเพื่อนนะบอกเพื่อนเลยไม่เจ็บเลย
เออไม่เจ็บเลยพี่ตินไม่เจ็บ
แม่โบสวยไหม
มีเชื้อโรคออกมาด้วยนี่เห็นไหม
แม่โบสวยเนาะ
โอ้พี่ตินเก่งมากเลย
เชื้อโรคสีแดงเลย
นี่
ตั้ง
ไปเลี้ยงไก่ตีได้
เชื้อโรคของจริงเลย
ไปอยู่กับไก่ตีได้ไป
อนุบาล3
ไม่มดกัด
รอแป๊บเดียว นอกเข้าบ้าน เข้าใจไหม
ขาวหรือมันสีด
อยู่แบบนี้เอง
มันสีดอยู่แล้วนะ
ไม่รู้สีหรือขาวเลย
เลือดนู้นอยู่ไหนล่ะลูกหล่ะ
เลือดบออกได้ไหม
ทำไม
เจาะไหม
คือมดกัดมดกัดยังเจ็บกว่า
ทั้งหมดนั่งสมาธิ
ลึกหน่อยด้วยลูกเด้อเพราะว่าหนูเลือดน้อยหนูเอาลึกหน่อยนะ
อย่าดันกันไปที่หลัง
อย่าให้สติ๊กความกล้าหาญนะสติ๊กเกอร์ความกล้าหาญของน้อง ใครไม่ได้ตัวนี้แสดงว่าไม่มีความกล้าหาญเนาะ
ลูกเย่หน่อยเก่งเว้ยลูกเย่หน่อย
ไม่ร้องเลยแป๊บเดียว
ทายาชาให้ไม่เจ็บหรอกยาชาก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
ผิวมือกรอบเนี่ย ทายาชาให้แล้วอุ้ยยาชา เจ็บไหมคะไม่เจ็บเพราะว่ามียาชาเนาะ ยาชาตัวนี้ดีจังเลย
เรื่องงานที่ล่ะคิดที่ล่ะ
ปัญญากรไหม
คิดที่ล่ะ บอก เป็นยังไงมาก ฮะ ยังก็นะ แค่
แค่ม้าไปไข่
บอกไปเลยเดี๋ยวจะ อย่าเขาไปไกลหลาย นี่มึงยังข้างแท้
เอาอีกวะ เป็นยังคือว่ามันบ่เจ็บเอาอีก
แน่ใครลุกขึ้นเห็นไหมล่ะใครลุกขึ้น
เอาเลย
ใส่ออมอยู่แล้วออมอีกแล้ว มีนอนทำไมล่ะมีน นั่งเฉยๆนั่งขิงเปิดน้ำไม่ทำไมตาออกไปไกลๆไปไกล บอกไปปู
ตาหนูบ่ดี
ออกไป คิดซื้อไว้
คิดซื้อไว้เด้อผู้ใดบอกซื้อบ่ได้บ่ได้เป็นบ่ได้สติ๊กเกอร์ความกันเด้อ
นะ คิดซื้ออะไรยัง คิดที่ไหนให้เขาเรียกแล้วชื่อกับของบอกชื่อนะชื่อกับของชื่อยังเด็กชายยังก็บอก
เด็กชายธนวัฒน์ไหม บ้านโนนไหม
ไม่เอา
ไม่ได้ซื้อกันธนวัฒน์
ดีนะคะ
ทำงาน
สีดำๆที่มันนอน ไม่ใช่ยืน
บอกเลยพูด
คุณหมออะไรเนี่ย
แต่ที่กำลังคอยดู
คุณหมอเด้อ
เข้ามาทุกคนเข้ามา